โอเค สวัสดีครับผมเซลโชคนิสสันครับผม
สวัสดีค่ะ เซลกิ๊กนะคะ
ครับวันนี้ก็อยู่ในไลฟ์ของนิสสันเมกาเนาะแล้วก็อยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ใช่
กับงานอะไร
วันนี้มางาน EV Expo นะคะ
อ่านะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสักนิดหนึ่งนะครับ ขอใช้เสียงก่อน ฮัลโหล โอเค ได้ยินเสียงไมค์แล้วกด9มาครับสาธุ99ก็ได้พิมพ์มานะครับ สาธุ99ครับถ้าได้ยินเสียงแล้วนะครับ ฮัลโหล test โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
ก็นั้นก็เริ่มสวัสดีใหม่เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีรอบสองครับผม เซลโชคนิสสันครับ
ค่ะ เซลกิ๊กนะคะวันนี้อยู่ในงาน
ครับผม
EV Expo นะคะที่
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
วันนี้ก็
ถ้าใคร อยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เนาะ
ได้ค่ะ วันนี้ก็คือเอารถมาจัดโชว์นะคะ ในงานนี้นะคะ
ใช่
ออกบูธก็คือเราเอารุ่นตัว V นี้มาโชว์นะคะ
849 900นะครับแคมเปญแรงมากตัวนี้
แคมเปญเป็นไงบ้างคะ แรงมาก
แคมเปญก็300กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ส่วนลดนะครับ
แรงมาก
100,000 บาท 100,000 บาท นะครับสำหรับรุ่นนิสสันคลิกนะครับก็แต่ละรุ่นก็แคมเปญต่างกันเนาะแต่ว่า 100,000 บาทเนี่ยมีแน่นอนในรุ่นนิสสันคลิก V นะครับเงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไป
แล้วก็ถ้าใครที่สนใจที่จะดาวต่ำนะคะ หรือว่าดาวเริ่มต้นเพียง 9,900 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบดอกเบี้ยถูกนะ ก็มีดอกเบี้ย Exclusive เลยนะคะ 0% นะคะ นานถึง
0%
60 เดือนด้วยนะคะ
0% เลยนะครับ
ก็ แคมเปญต้องบอกเลยว่าสุดๆเลยนะคะ แคมเปญดีมากๆเลยสำหรับไลฟ์สดครั้งนี้นะคะต้องบอกเลย
ก็บอกแล้วว่า 300กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ แรงมาก
แรง
แรงมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบแวะเวียนมาแถวนี้ต้องบอกเลยว่าเข้ามาดูกันมาชมกันนะคะที่บูธได้
พอดีว่ามีลูกค้าถามมาว่า
ค่ะ
อ้าวเป็นนิสสันคลิกแล้วทำไมมาในงาน EV Expo ได้
<laughs> ส่งคำถามมาไม่ตอบ
ก็จะบอกว่าพื้นฐานรถเราเนี่ยมันเป็นพื้นฐานรถไฟฟ้านะครับวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตั้งแต่ความเร็วสูงจนถึง180แรงมากอะนะครับรถไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยเต็มที่ก็120กว่านิดๆหรือ160นะครับแต่ตัวเนี้ย180เลยวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่ไม่ต้องชาร์จ
ดีมากๆเลยนะคะ ข้อนี้แสดงว่าลูกค้าสนใจหลายคนนะ เพราะว่าตัวนี้ขายดีมาก
ใช่ใช่ ในบูธเนี่ยก็รับลูกค้ากันไม่หวัดไม่ไหวเลยก็เข้ามาถามว่าเออมันไม่ต้องชาร์จยังไงนะมันเป็นยังไงนะตัวนี้นิสสันคิก e-Power พอดีได้ยินมานานแล้วอยากแบบว่า ก็อยากซื้อรถไฟฟ้านะแต่แบบไม่อยากรอชาร์จอ่ะเขาก็มาดูตัวเลือกตัวนี้นิสสันคิก e-Power นะครับแล้วก็ด้วยพอคุยกันไปคุยกันมาแคมเปญแรงอีกก็เกิดการจองขึ้น
ต้องบอกเลยว่าอยู่ละแวกเนี้ยข้าราชการก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าใครที่แบบดูแคมเปญนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าข้าราชการอ่ะก็มีส่วนลดพิเศษให้ด้วย หรือใครที่กำลังใช้รถนิสสันอยู่นะคะ
อืม
หรือว่าครอบครัวใช้รถนิสสันตัวนี้ก็มีส่วนลดพิเศษให้อีกด้วยนะคะ
อืม
ก็แคมเปญดีมากๆเลย
อืม
อย่าลืมเข้ามาทักในเพจวงสว่างของเราด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมรถคันนี้กันนะคะ ว่า
มาดูคร่าวๆก่อน
ตัวรถเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวให้คนได้ ลูกค้าได้ดูกันผ่านทางไลฟ์นี้เลยนะคะ
ด้านหน้านะครับก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการพอสมควรเลยนะครับ โลโก้ด้านหน้านี้ก็ดูหรูหรานะครับตัวเนี้ยความลับของเขาคือการซ่อนเรดาร์เอาไว้ด้านในนะครับ ADAS นะครับใช้ในระบบเตือนก่อนชนกับเบรกอัตโนมัตินะครับตัวนี้คอยจับวัตถุเคลื่อนไหวด้านหน้านะครับแล้วก็เตือนก่อนการชนเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Piano Black นะครับใช้ Piano Black เนี่ยเวลาเจอแมลงรอยจะเกิดขึ้นเยอะไหมไม่เกิดขึ้นเยอะนะครับตัวนี้ ทนมากนะครับแล้วก็ไร้ร่องรอยไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับเราใช้งานเนี่ยเราออกแบบแล้วว่าอันนี้จะใช้งานดีแน่นอนนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับทั้งสองข้างเลยข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบอารมณ์คล้ายๆโปรเจคเตอร์เลยสว่างมากไฟสีขาว สวยๆกันไปเลย
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างก็ได้นะคะ ด้านข้างของตัวรถนิสสันคิกนะคะ บอกเลยว่านี่เลย ดีไซน์ออกมาสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ มองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย มีสัญลักษณ์ e-power อยู่ด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจในรุ่น VL อย่างเงี้ยค่ะ ตัวสีขาวเนี่ยเราจะมี two-tone ด้วยนะ ก็คือสามารถเลือกสี two-tone ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ ไฟนะคะสวยมากแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเลยนะคะ แล้วก็มีครีบฉลามด้วยนะครีบฉลาม แล้วก็ตัวราวหลังคานะคะสำหรับใครที่แบบไปเป็นสายขนของเยอะหรือว่าแบบไปแนวแคมปิ้งอย่างเงี้ยก็สามารถบรรทุกของได้เช่นกันนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุด ด้านหลัง เวลาลูกค้าถอยหลังเข้ากำแพงก็จะมีสิ่งกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเตือนได้ด้วย เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมด้านในตัวรถกันบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ มาที่ด้านในของตัว Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคะ บอกเลยว่าด้านในเป็นสีดำค่ะ สวยมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้แค่ความสวยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจะได้เรื่องของแบบการทำความสะอาดที่สะดวกสบายนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดมาก เพราะว่าอย่างถ้าลูกค้าเนี่ยมีลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมาะเลยนะคะ แล้วก็ภายในนะคะต้องบอกว่าพวงมาลัยดีไซน์ออกมาได้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ถนัดมากๆเลยนะคะ แล้วบุก็นุ่มด้วยนะคะ เป็นแบบหนังนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางนะคะ ดีไซน์แบบ D shape อย่างนี้นะคะ เวลาเราเข้าออกเนี่ยง่ายมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับ multifunction นะคะ ที่ สามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ จากพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีล็อกความเร็วให้อีกด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ ตัวหน้าจอนะคะจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกด Camera นะคะ ดูกล้องรอบคันได้ในกรณีที่ลูกค้าแบบถอยจอดเข้าห้างมาห้างขึ้นห้างอย่างเงี้ยเราสามารถถอยจอดแล้วก็ดูกล้องได้เลยนะคะ แอร์นะคะจะเป็นแบบแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็สวยมากเพราะว่าตกแต่งเป็นแบบสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวของเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยปลดอัตโนมัติด้วยเวลาลูกค้าคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ มี auto brake hold ด้วยนะคะ มี drive mode ด้วย drive mode เนี่ยสามารถปรับได้นะคะ Eco Mode Sport Mode Normal Mode นะคะ ใช้งานง่ายมากไม่ต้องจอดรถให้เสียเวลานะคะ เราสามารถปรับโหมดในขณะที่เราขับขี่ได้เลยนะคะ สะดวกมาก
แล้วลูกค้าถามมาครับมันต้องลดความเร็วไหม
ได้ค่ะ ไม่ต้องลดความเร็วเลยค่ะ ขับไปเลย
อยู่ 120 อยู่120เปลี่ยนได้ไหม
ขับไปเลย เปลี่ยนไปเลยค่ะกระชากเลย
เปลี่ยน
สะดุดเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนคนขับได้ไหม
ไม่ใช่ ได้ ได้ได้
<laughs> หยอกหยอก
มีเทคนิคไหมเผื่อโชคอยากจะแบบหนีกิ๊กออกไปเที่ยวตอนกลางคืนแบบ
Sport Mode
สตาร์ทให้
อ๋อ
ไม่ได้ยินอ่ะ มีไหม
อันดับแรกนะครับ เรานี่มี
ค่ะ
EV mode เงียบๆเลยครับตอนกลางคืน
นี่เลยค่ะ สอน
นะครับ ขับรถออกจากบ้านเครื่องยนต์ไม่มีติดสักแอะหนึ่ง
เทคนิคเลย นี่กดอย่างนี้ได้เลย
นะครับ
แต่เราต้องมีเทคนิคไหมต้องชาร์จก่อนดับเครื่องไหมหรือว่ากดสตาร์ทเลย ถ้าอยากหนีออกไปเงียบ
หนีออกไปเงียบๆนะครับ
เราก็ต้องชาร์จไฟไว้ก่อนได้ แล้วก็กดชาร์จไฟนะคะ พอแบตเตอรี่เต็มอย่างนี้เรากด EV ปุ๊บเงียบเลยคราวนี้นานเลยออกจากบ้านนี่
เนี่ยแล้วกูก็เงียบเลยเนี่ย
<laughs> ออกจากบ้านนี่กี่นาที ไปฉลุยเลยคราวนี้ไม่เห็นเลยว่าไปไหนแล้วตอนนี้นะคะ เงียบสนิทเลยรับรองได้
ต้องบอกก่อนนะครับว่าภายในของ Nissan Kicks สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ใน gen หนึ่งเนี่ยเขาเอามาทำเอาใจผู้ชายผู้ชายอย่างเรานะครับ แต่ใน gen 2เนี่ยเหมาะกับคุณแม่บ้านเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เพราะว่าคอนโซลตรงนี้นะบอกเลยว่าบุนุ่มบุนุ่ม
เนี่ยเริ่มไม่ใช่แล้ว
คอนโซลหน้าก็บุนุ่มนะเหมาะกับผู้หญิงนะคะ
ต้องมีอะไร
แล้วก็มี ambient light นะ เปลี่ยนได้7สีเพิ่มความหรูหรานะคะดูแบบ
สำหรับสายมู
มีสีสันนะ ลูกเล่นดูสวยงามเนี่ยมันเหมาะกับผู้
สำหรับสายมู
ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม
หญิง
มูเตลูอ่ะ
ได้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 
on ได้
on
มาแล้วมาแล้ว
นี่มีไฟ
มาแล้ว 7 วัน7สี
สวยมากเลยนะคะ ไฟนี่ปรับเปลี่ยนได้7สีเลย แล้วก็เพิ่ม เพิ่มแสงลดแสงได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบไม่ชอบแยงตาไปอะไรยังไง ปิดได้
ทำงานมาเหนื่อยๆเมื่อยล้าเนาะ
ปิดได้ ปิดได้ด้วย ลดแสงได้ด้วย คือทำงานง่ายนะคะ กดจากปุ่มด้านข้าง
ลดสปอตไลท์ด้านข้างนี้หน่อยครับแสบตามากเลย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวถอดปลั๊กออกเลย
ไม่ได้อันนี้
งั้นโอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังบ้างว่าข้างหลังเนี่ยกว้างไหมนี่ ลองดูเลยกว้างมากนะคะ กว้างมาก
สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะนั่งสะดวกสบายมากเลย ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ความลับของรถยนต์นิสสันคิกส์เราเนี่ย เราส่งนิสสันคิกส์รุ่น V ในการ ไปทดสอบระบบความปลอดภัยนะครับ Euro NCAP นะครับ เราได้ 5 ดาวมารุ่น V นะครับ รุ่นรองท็อปเลยนะครับ เราไปส่งมา แล้วก็ความลับเขาคือเบาะนั่งแถว 2 เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ได้ มาตรฐานตัวนั้น 5 ดาวนะครับ เพราะว่ารองรับคาร์ซีทด้วยสำหรับ ครอบครัวที่กำลังมีลูกน้อยเนาะเราต้องใช้คาร์ซีทก็นี่ครับเหมาะเลยนะครับ เป็นความลับที่แบบว่าเราได้มาเพราะจุดนี้แหละ หลายๆ หลาย ๆ ที่เขาอาจจะไม่ได้ส่งเพราะว่าตัวเนี้ยเขาต้องการให้มันอเนกประสงค์กว่านั้น แต่ของเราเนี่ยเรื่องความปลอดภัยนี่ต้องยืนหนึ่งเลยครับ ที่นั่งที่เหลือนั่งนะครับ ไม่ใช่อ่ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ความสบายนอกจากการนั่งแล้วก็ยังมีในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ ก็ไม่ต้องไปรบกวน จุดชาร์จจากทางด้านหน้านะครับ บางทีสายสั้นไปนะครับ เล่นอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็เล่นไปเล่นมือถือนะครับ ก็จะแบ่งแยกกันนะครับ ก็จะสบายขึ้น นะครับ แล้วก็ headroom นะครับ Headroom ก็เหลือๆเลยสำหรับผมเนี่ยสูง173 ก็นั่งสบายๆนะครับ หัวเข่าก็ยังเหลือเมื่อกี้นี้คุณกิ๊กนั่งด้านหน้านะครับ แล้วก็ผมนั่งด้านหลัง อันนี้ก็เหลือๆไม่ได้มีการปรับแต่งแต่อย่างใดนะครับ เหลือๆเลย นั่งสบายมากครับ แล้วก็ยังคง ambient light ให้อยู่นะครับ7วัน7สีมูเตลูหรือเปล่าล่ะนะครับ ประมาณนี้ เบาะนุ่ม ตรงนี้ก็เบาะนุ่มให้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวข้อศอกด้านเนาะ แล้วก็เบาะด้านหลังนี่พับแยก60 40นะครับ บางวันต้องการแบบไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็ พับเบาะมา ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมโปรโมชั่นกับคุณกิ๊กกันนะครับ คุณกิ๊กครับแนะนำโปรโมชั่นหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพา ลูกค้าชมรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเน้นย้ำเรื่องของโปรโมชั่นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่อยู่ในงานนะคะ เข้ามาดูแล้วโปรโมชั่นไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าโปรโมชั่นดีมาก หรือว่าถ้าใครนะคะไม่ทันในงานนี้นะ ไปเจอกันเลยที่วงสว่าง
วงสว่าง แต่วันเนี้ยวันแรกเนาะยังเหลือเวลาอีก3วันนะครับยังเหลือเวลา3วันทำการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมาทันมาเจอกับเราได้นะครับ จะเข้ามาก็โทรหาเราก่อนอย่างเบอร์ผมอย่างเงี้ย0955520222อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างเบอร์หนูอย่างเงี้ย
<laughs>
0623817290
โทรมาได้โทรมาได้นัดกันมาก่อนว่าเออเนี่ยคุณโชคครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่นี่นะครับเออน้องเดี๋ยวพี่จะเข้ามาที่นี่นะ
ค่ะ ลูกค้าอยากเซอร์ไพรส์
อ่า อาจจะไม่เจอสิ
<laughs> เซอร์ไพรส์
ทำไงล่ะ
ต้องโทรมานะคะ โทรมาหากิ๊ฟโทรมาหาเซลโชคนะคะ
อยากเซอร์ไพรส์เซลล์เซลล์เซอร์ไพรส์กลับเลย
<laughs> ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะ เน้นย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มนะคะ10,000แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่ครอบครัวใช้รถนิสสันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าลูกค้าใช้เองเนี่ยก็สามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก 20,000นะคะ แล้วก็แคมเปญส่วนลดสูงสุดนะคะ รวมแล้ว 100,000 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์นานถึง
อืม
60 เดือนด้วย ดาวต่ำก็มี 9,900 นะคะ
ใช่ อ่า
โปรโมชั่นคือมาสุดเลยอะค่ะ ตอนนี้คือบอกเลยว่ามาสุด แล้ว
มีเท่าไหร่ให้หมด
มีแพ็กเกจอะไรอีกไหมนะ
แพ็กเกจเช็คระยะ ฟรีให้10 ครั้งเลยก็คือ สมมุติว่าเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมเราก็ต้องมีการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองแหวนรองน้ำมันเครื่องต่างๆนานานะครับ ตรงเนี้ยก็จะฟรีไปเลย10 ครั้งเนาะ แล้วก็
ก็เป็นการ maintenance ที่แบบว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วก็ใช้นิสสันก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
เรามีบริการด้านหลังการขายหลายอย่าง ไม่ว่าจะบริการ roadside service นะครับ หรือว่าการแบบว่าถ้ารถเสียเราต้องซ่อมแบบข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยไปเปิดโรงแรมแล้วก็มีค่าช่วยเหลือค่าตรงนั้นด้วยนะครับ
รถสำรองใช้เวลามาเคลมที่ศูนย์วงสว่างเราก็มีคือบริการครบวงจรนะวงสว่าง
ใช่ใช่ ดูแลทุกอย่าง
ค่ะ
ดูแลทุกอย่าง
เมกาวงสว่างนะคะ ฝากไว้ให้ลูกค้านะคะ เข้ามาทักทายกัน แล้วก็มาซื้อรถกับเราเยอะๆนะคะ
ใช่ใช่ก็อย่าลืมนะครับ 0955520222 เซลโชคครับ
อันนี้ย้ำมากเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ทักมาหาเราเยอะๆ ซื้อรถกับเราเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันในเพจวงสว่างนะคะ
ครับ สวัสดีครับ